มีอะไรนานุย
ไอ้ คือ เรื่องที่จ้อยจะบอกอะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปง เพราะว่า ปงแกอาการป่วยหนักขึ้น แล้ว ป้าหนุ่ยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะถุงลมโป่งพอง เพราะสูบบุหรี่เยอะอะ แต่ตอนนี้ ปงแกไปสบายแล้วนะ ไม่เจ็บไม่ทรมานแล้วนะเก
ใจละ ไม่เป็นไรเลย ขอโทษที่ออกมาแบบไม่บอกนานุยมาก่อนนะ นานุยคงเป็นห่วงจ้อยมากใช่ไหม
เก
คือ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อย ขอโทษที่ทำให้นานุยเป็นห่วงแบบนี้นะ จ้อยไม่ได้ตั้งใจออกมานานขนาดนี้เหมือนกัน
เก
อะไร ช่วยสบายมาก เรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
จ้อยรู้นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะ แต่มันก็เป็นธรรมดาเหมือนกันนะที่ ตัวเองจะร้องไห้อะ ไม่ต้องฝืนนะ ตัวเองเก่งมามากพอแล้ว แกเอ๊อยากลองลองได้เลย จ้อยอยู่ตรงนี้นะ
ปงไปแล้วจริงเหรอ นานุย ไปแล้วจริงเหรอ พ่อไม่อยากเสียใจนะนุ้ย เขาบอกว่าคนตายห้ามเสียใจ คนตายเป็นห่วง เขาอยากให้ปงไปสบายแต่ปงเป็นห่วงจ้อยอะ จ้อยผิดเองอะที่ไม่กลับไป ไม่จ้อยเป็นลูกแย่แบบเนี้ย
กะเอ้กะเอ้กะเอ้นะกะเอ้ ไม่เลย